ว้าวเรื่องราวเกี่ยวกับยูนิคอร์นเนี่ยสุดยอดไปเลยนะเนี่ยอยากเจอตัวจริงจังเลย
เฮ้ยดูดิไรวะหล่อตายแล้วแบบนี้ต้องจีบไหมล่ะเธอเอาจีบก็จีบสิวะ <laughs> หวัดดี ไง
ฮะ
นี่เธอฉันมาก่อนนะบ้าเปล่าฉันเห็นก่อนเว้ย ไม่นี่มันของฉันถ้างั้นใครจีบหมอนี่ติดกล่องก็เป็นของคนนั้นเอาไหม ดูสิอะฉันน่ะสายเปย์นะเอาไอติมไปเลย
โอ้ขอบใจ
ไม่มีทางหรอก
เฮ้ยละลายแล้วอะ โถหนังสือฉันเปียกเลยพวกเธอทำอะไรเนี่ย
เอาเป็นเพราะเธอเลยอะจะบ้าหรือไงเขาน่ากลัวหน้าเธอต่างหาก จะใส่ชุดไหนไปดีวะ อันนี้ดีไหมนี่เธอแต่งชุดไปไหนไปเดทไงเดี๋ยวฉันจะทำผมให้เธอเองจ้ะ นี่ไง เฮ้ยแก มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะไฟ นี่ไงแบบนี้ฉันไปเดทได้แล้ว
โอ้คนรวยมาแล้ว
หวัดดีค่ะ
หวัดดีครับ
คือฉันอยากจะซื้ออะไรก็ได้ที่มันแพงๆอ่ะ
แม่ผมว่านะไม่ต้องซื้อของหรอกคุณเอาไปฟรีๆเลยแค่ว่ายืนอยู่ตรงนี้เรียกลูกค้าเท่านั้นเองโอเค
ก็ได้ ฉันได้จับตาดูเธออยู่นะเพราะรูปหล่อ
นี่อยากกินโดนัทมาก
อยากกินจ้าขับใจนะ อยากกินจ้า
นี่จ่ายตังค์ได้แล้วคุณ
โอ้โห กาแฟบ้านเจ๊เหรอต้อง 30,000ฉันเคยเปิดร้านเสริมสวยเจ๊อยากตัดผมไหม
ฮะ
คือผมเจ๊มันขาดการดูแลมากเลยอะแห้งมาก
โห นี่เธอทำได้ยังไงอะ
<laughs> ได้แล้วค่ะเจ๊
อุ้ยตายแล้วผมอยากแบบเนี้ยผมชอบคุณแต่งงานกันนะ
โอ้สามีคนใหม่แต่งสิคะโอ้โหดีตัวเองยังไม่มีเลยอะ
เรื่องเนี้ยมันสนุกตรงไหนวะเนี่ย
ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ นี่แก
กินอะไรดีกว่า นี่ช่วยถือให้หน่อยสิ
อะไรอะ เฮ้ยเอาไปเลย
เฮ้ยขอบใจนะอร่อยอะ โถร้องไห้เหรอ
ใช่แล้ว
โถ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  ทำน้ำแข็งให้หน่อยนะ อุ้ยสุดยอดไปเลยนะเนี่ย ชื่นใจ
นี่เธอว่าชุดไหนดีอะ
ชุดนั้นก็ดีนะ
อันนี้เหรอไม่เอามั้งฉันไม่ชอบอะฮัลโหลอ่ะฮะอ๋อเหรอ เหรอเออ
ไปเหอะเยอะ ร้อนอ่ะ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย
เดี๋ยวฉันช่วยนะ
เฮ้ยเธอนี่ใจดีจังเลย
ขอนี่ อุ๊ยไม่สวยเลยเรา
เฮ้ย Good morning
เรียงฟันเราก็ต้องใช้ยาสีฟันร้อนๆ สดชื่นว่ะ ตื่นแล้วเหมือนกัน ยาสีฟันของเราก็ต้องแบบว่าเย็นสดชื่น เฮ้ยต้องตื่นอีกแล้วอ่ะเนี่ย เฮ้ยบ้าจริง อุ๊ยไปสภาพแบบนี้ไม่ได้เปล่าอ่ะ อ๋อรู้แล้ว งั้นมาถักโครเชต์กัน นี่ไงถักแบบนี้นะมันน่ารักออกจะตายไปอ่ะ นี่ไงล่ะเรียบร้อยเห็นป้าสวยเลยใช่ไหมโอ๊ยรองเท้าอร่อยอ่ะ ว้าวน้ำแข็งสวยจุง นี่ไง perfect แล้ว เฮ้ยแก
เธอจริงๆนะฉันไม่ได้โม้
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เธอเนี่ยพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ฉันฟังไม่รู้เรื่องเลย แกมันหวานกันนักใช่ไหมเฮ้ยอะไรกัดเท้าวะเนี่ย
ไม่เธอเป็นไรเปล่า
อ๋อน้ำกัดเท้าอ่ะ <laughs> เชื้อรามันเยอะ โอ้ยเจ็บอ่ะ
เอาไงคอนนี่
หวัดดีโอ้ย โอ้ยหิวเป็นบ้าเลยวะเฮ้ยมีของกินพอดีเลย บ้าเอ้ยไม่เหลือสักอย่าง เฮ้ยทำไงดีอ่ะ ไม่นะนี่มันของเพื่อนเราแต่ว่าฉันหิวอ่ะช่างมันสิเว้ยจะกินอ่ะ โอ้ยอร่อยโอ้ยอร่อยอ่ะ แบบนี้คงไม่รู้หรอกมั้ง นี่ไง เฮ้ย อุ๊ยมีของกินพอดีเลยอ่ะ น่าอร่อยอุ๊ย ทำไมเหลือแค่เนี้ย ขอนี่ ได้พักสักที หวัดดีจ้า อะไรนะจะมาแล้วเหรอเฮ้ยทำไมไม่บอกก่อนแล้ว นี่ไง คนสวยๆอย่างฉันแต่งหน้าทำผมได้เร็วมากแต่ว่าเล็บเนี่ยสิ งั้นเราก็มาร้อยลูกปัดกันเลยดีกว่านะ ใส่อ c เซสซอรี่สิคะจะรออะไร อ่ะฮะร้อยแบบนี้จะได้สวยขึ้นยังไงล่ะ
อุ้ยสวยอะซื้อไหนอะ
ฉันทำเอง อุ๊ย
เดี๋ยวฉันเก็บให้นะเฮ้ยอุ้ยร้อนอะ ฉันไปก่อนละ
เอาอร่อยอ่ะ
<laughs> ฉันไปเอาถุงมือมานี่ไงอะเฮ้ยไฟไหม้มีคนแจ้งว่าไฟไหม้ใช่ไหม เฮ้ยจะบ้าเหรอ มาทำไมวะเนี่ย
และนี่ก็คือบ้านของเราเองเชิญนั่งได้เลยจ้ะ หิวน้ำมะ นี่อะดื่มไม่ชื่นใจเลยนะ
อ๋อขอบใจนะ
นี่เดี๋ยวฉันไปเอาของก่อนนะ
อ๋อได้เชิญตามสบายเลย
งั้นเราก็เทน้ำลงไปในกล่องเลยอะ ทีนี้เราก็เอาอีกถาดหนึ่งใส่ทรายเข้าไป จากนั้นก็ราดน้ำได้เลยจ้ะ พอมันแข็งปุ๊บเนี้ยก็เอากระบะออกเลยนะ ใส่ของตกแต่งสิคะ เนี่ยเอาไว้ด้านใน จากนั้นก็ใส่น้ำแล้วก็พลิกกลับด้าน เราได้ฝามาแล้ว เป็นไงสวยปะ
เอาไง
หวัดดี
อุ้ยทำไมมันอุ่นแบบเนี้ย
โอ้ยไม่เป็นไรลองใช้นี่ดูสิ
เออขอบใจนะ สดชื่นจังเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยนี่มันอะไรฟะเนี่ยลิปสติกเหรอ
อยู่นี่นี่เองก็ว่าหายไปไหนป้าไปได้แล้ว
เฮ้ยทำไมถึงไม่ไปตามแผนเราสักที
อะไรก็ได้เผ็ดๆอ่ะฉันชอบหมดแหละ แบบนี้ต้องขัดขวางความสุขซะแล้ว ปิดไฟมาซะเลย
เอ้า เฮ้ยน่ากลัว
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนี่ฉันมีอันนี้
โอ้นี่มันเครื่องแต่งหน้านี่นะ
ไม่ใช่เครื่องแต่งหน้าธรรมดานี่ไงมันสามารถเป็นเทียนได้ด้วย เราก็แค่ละลายเทียนไขอะนะแล้วก็ใส่สี จากนั้นก็หยอดลงไปเลยอ่ะฮะ ใส่ดีเทลสิแล้วก็ทำเหมือนเดิมอีกชิ้นหนึ่ง จากนั้นพอมันแข็งก็เอามาประกบกัน แล้วตกแต่งให้สวยงาม ติดสติกเกอร์ด้วยเด้อ
ว้าวโรแมนติกสุดๆไปเลยอะ
เฮ้ยทำแบบนี้ได้ยังไงอะ เฮ้ยฉันต้องรีบเปลี่ยนเสื้อแล้วสิ อันนี้ไม่สวย อันนี้ก็ไม่โอป่ะวะ แล้วผมจะทำยังไงอะ อ๋อรู้แล้วนี่ช่วยฉันหน่อยจะได้มะ
อะไรนะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ช่วยฉันหน่อย
อ๋อโอเค นี่มาแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็ผมฉันนะเซเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะ
มาตัดผมกันดีกว่ามะ
ไม่เอาจะบ้าเหรอ
เอ้าทำไมอ่ะ
<laughs> ดีจังเลยแปะกลางหัวเลย
นี่นะ เหม็นสวยเลยอ่ะ
ทำไงดีเนี่ย นี่นายคิดอะไรที่มันดีๆกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไงอ่ะ
เออก็ได้
เราจะตัดขนออกมาจ้ะ ทีเนี้ยก็เย็บไง แล้วก็ใส่อ c เซสซอรี่ลูกปัดต่างๆ จากนั้นก็โรยได้เลยนะ เป็นแบบนี้แล้วก็ติดกาว นี่ไงนี่ไงสวยปะ
<laughs> เธอต้องสวยแน่นอนเลย
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
เฮ้ยเบนมาแล้วเหรอ
จูลี่คอนนี่ฉันมีเรื่องจะบอกอะจริงๆอะฉันมีคนที่แอบชอบด้วย และฉันเองก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะทำไมพวกเธอไม่มาทำงานฟรีฉันล่ะ
นี่เธอจะว่าผู้ชายหลอกใช้เราแล้วล่ะ ตอนนั้นเราดีกันมากเลยอะ ทำไมเราจะต้องทุ่มเทให้กับผู้ชายคนนี้ด้วยเนี่ย ไม่รู้สิเห็นแก่ตัวช่างมันเถอะเนอะ
เอาเป็นอะไรเนี่ยฮะไม่เกลียดกันแล้วเหรอ ไปทำงานดิ
ไม่เว้ยใช่ไปไกลๆซะไป
เฮ้ยเดี๋ยวสิ